You want some? มันฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าก็เลยพาเด็กน้อยมานั่งอยู่ข้างบ่อน้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พี่อิง อันยามเว็นค่ะ เลยพากันเขามานั่งเล่น เดี๋ยว wait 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 อันอากาศมันฮ้อนฮ้อนมื้อเนี่ย อยู่ในบ้านก็ฮ้อนคักเดี๋ยวรอรอรอ สาวๆเขาก็อยากมานั่งเล่นกับแม่อยู่หลังบ้านก็เลยอ่ะก็เลยพากันมานั่งเล่นข้างนอก เดี๋ยวลูกก่อน เดี๋ยวก่อน พี่อิงก็มานั่งดื่มชาดื่มดื่มชาดื่มกาแฟอยู่อันชานั่นล่ะ อยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะพี่อิงก็เลย อัน มันฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อเนี่ย อากาศก็บ่เป็นใจปานใดก็เลย อันลมก็มีอยู่เอื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่อิงก็เลยมานั่งพากันมานั่งพาลูกๆมานั่งอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเบิ่งก่อนไปไปหม่นอีหยังมาเนี่ยฮะเบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งท่านผู้ชม เบิ่งนางไปหมุนอีหยังมาเนี่ย นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอืมโอเค น้องนี่เขาบ่ไปหมุน ไปหมุนแต่ที่ลีแหละไปหมุนหาหนูจักอีได้บ่ได้ นั่งดีๆนั่งดีๆก่อน อัน ฟังก็บ่รู้เรื่องดอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย นางอายุหลายแล้ว เนาะ เอาจะเอาอีกไหมขนมอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแม่ขอชิมดูก่อนนะ แม่ขอชิมอันนี้ก่อนมันเย็นยัง อืม อร่อย อืม พี่อิงเอาอัน เอาอันนี้นะคะ เอาผลไม้รวมนะตระกูลเบอร์รี่พี่น้อง แล้วก็ใส่ เนี่ย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนลูก แล้วก็ใส่อันนี้จ้ะ ใส่อัน ใส่ด้วยครีม single cream แล้วพี่อิงก็ใส่น้ำผึ้งไปหน่อยนึง ไปซ้อนนึงเนาะค่ะเนาะแซ่บแซ่บอัน อ่า ไอแล้วก็ใส่อัน พี่อิงใส่น้ำน้ำแข็งไปหน่อยนึงเพื่อเพื่อที่จะให้มันเย็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองชิมกัน อืม ลูกกินไม่ได้หรอก ดับ ดับความร้อน ลูกกินขนมลูกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลูกรอดีๆ รอดีๆ รอดีๆ wait wait นะ อันมานั่งอยู่ในสวนค่อยมีลมเย็นๆแน่เขาอันอยู่ในบ้านพี่อิง มันแดดมันส่องเข้าไปอัน อ่าในห้องห้องนั่งเล่นน่ะค่ะแดดมันส่องหลายมัน มันบ่มีต้นไม้บังเนาะแดดมันส่องหลายพี่อิงก็เลยว่า โอ้ยออกมาหานั่งดื่มอันชาดื่มกาแฟอยู่ข้างนอกกับลูกๆก่อนเถาะ เพราะว่า อากาศร้อนหลายมานั่งอยู่ใกล้บ่อบัวมันก็อันมันผัดเย็นดีสบายดีซั้นเดะ พี่อิงก็ได้ว่ามันเย็นสบายพี่อิงก็เลย ขอมานั่งอยู่ใกล้บ่อบัวจักหน่อยอื้อถอดแว่นก่อน อันมาจิบกับอันจิบน้ำชาค่ะจักหน่อยว่าซั้นเถาะเด็กๆก็เลยอัน มานั่งกับแม่ ไปอยู่ไสก็ต้องไปนั่งนำกันเดี๋ยวแม่กินชาก่อนนะเดี๋ยวแม่เอาขนมให้โอเคในอันนี้ของแม่อันนี้ของแม่ไม่ใช่ของลูก อืม เออ ค่อย สดชื่นหน่อย ดื่มชากลางวันเนาะ ลมกะอัน พัดแฮงมันสิพัดอันลม มันสิพัดลมเวินลงไปบ่นั่งดีๆเดี๋ยวแม่เอาให้ ขนมนะพวกเธอก็มาหลอกกินแต่ขนมกับแม่จนหมดนี่แหละหลอกรักแม่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครรักแม่ มอลลี่รักแม่ไหม รักโอ้ยจะแม่นรักแฮงเนาะทิลีล่ะทิลีรักแม่ไหมทิลีไม่รักคุณ รักแม่ไหม ไหนมอลลี่รักแม่ไหมรักโอ้ยที่มอลลี่รักแม่เห็นไหมเอาให้มอลลี่คนเดียวดีกว่าเนาะ พี่ทิลีน่ะไม่รู้เรื่อง ทิลีไม่รักแม่ ไหนใครรักแม่ไหนมอลลี่รักแม่ไหมรักแม่ไหมรักแม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักแม่ก่อนรักแม่ไหม อืมไม่รักแล้วมองขนมแล้วตอนนี้ไม่รักแล้วหลายรักแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยมีความสุขเนาะค่ะเนาะอยู่กับเขานี่แหละ อันมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีจากลูกสาว ลูกสาวเขาโทรเขาโทรมาหาวังนึงนะคะวังแม่ก็นั่งอยู่ในบ้านเอ่ออยู่ในสวนนี่ล่ะเพิ่งจะอัดคลิปไปเสร็จ อัดคลิปไลฟ์สดไปเสร็จ ลูกสาวเขาก็โอ้ยสูกระดายกะลุ้มมาลึงมึงซึ่ง แม่คักหลายเนาะเอาเอาบ่ได้รักแม่ดอกเนี่ยรักขนม ฮักขนมดอก ลูกสาวน้องมิมอะค่ะ เขาอัน เขาสอบเรียนโทได้เออเขาอันอ่าไปยื่นเอกสารแล้วเขาได้ได้เรียนโทแล้วว่าซั่นว่าเขาก็เลยโทรมาคุยกับแม่ บัดทีนี้ก็เลยอืมคุยกันว่าสิไปยามลูกสาวค่ะสิไปยามลูกสาวกับแฟนเขานะวัน สิ้นเดือนเนี่ยจะว่าสิพาไปยามเขาอยู่ไบรตันบัดทีนี้สองสาวนี่ก็จะต้องให้พี่เดียกับ อันพี่เดียกับพี่ปากี้มาอยู่ด้วยนะ อ่าหนึ่งคืนแม่แม่จะไปแค่คืนเดียวเออให้เดี๋ยวให้พี่เดียมาอยู่ด้วยเนาะพี่เดียมาอยู่ด้วยให้พี่เดียมา มาอยู่กับน้องเนาะน้องนอนกับพี่เดีย อันไปหลายคืนก็บ่ได้ดอกพี่น้อง คิดฮอดเขาเป็นห่วงเขาคันนี้ไปหลายคืนน่ะก็เป็นห่วง อันซ้ำว่าคิดฮอดลูกคันคันไปเป็นหยังอันเป็นหยังเอาอัน เขาไปนำบ่ได้เพราะว่าอยู่อพาร์ตเมนต์น้องมิมอะค่ะเออเออเออไปไปด้วยไม่ได้หรอกน้องน้องไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้น้องไปหรอก อันอยู่อพาร์ตเมนต์น้องมิมน่ะพี่มิมน่ะ อันเขาปูพรมสี สีสีขาวนะเขาปูพรมสีขาวนะวันเถอะเขาปูพรมสีขาวนะห้องอันที่เขาเช่านะบัดที่นี่ ก็เลยว่า อันขั้นที่เอาน้องหมาไปนำเนี่ยก็ย้านขนเขาร่วงใส่แล้วก็สิอันทำความสะอาดยากซั้นดอกก็เลยว่าเอออันที่ลีก็เลยบ่ต้องไปดอกลูกเดี๋ยวให้พี่มิมกลับมาพัก มาพักอยู่บ้านกับเราก่อนเนาะ แล้วอันน้องค่อยไปนอนกับพี่มิม พี่มิมก็จะให้น้องนอนด้วยเหรอ อืม อืมมอลลี่ มอลลี่ มอลลี่จะนอนกับพี่มิมหรือนอนกับนอนกับพี่เดีย อืม ให้พี่เดียมาอยู่ด้วยหรือจะไปหาพี่มิม เอาไง อืมจะเอาไง เดี๋ยวพี่อิงขออนุญาตขยับหน้ากล้องมาอีกจักหน่อยได้เห็นนำกันได้เห็นหน้าน้องน้องทั้งสองเนาะอันละพี่อิงก็เลยว่า สิไปยามลูกว่าซั่นเถาะสิไปยามเขาอันจากสิ้นเดือนเนี่ย ก่อนสิ้นเดือนก็สิไปยามเขาเนาะมื้อนี้ก็ อันมาเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปสั้นๆอันอยู่ในมุมสวนของพี่อิงเด้อจ้ะเอามุมอีกมุมนึงมาให้เบิ่ง อ่า เพราะว่าอันยามกลางเว็นเนี่ยมันเย็นเย็นมันอยู่ในใต้ต้นไม้ต้นหยังมันก็สิเย็นเนาะอยู่แต่ในบ้านมันก็ร้อนโพดพี่อิงก็เลย อันพาสองสาวออกมานั่งรับลมเย็นๆเนาะเนาะลูกเนาะไหนรักแม่ไหม โอ้ยโอ้ยเหม็นหัวเน่าเถอะเว้ย โอ้ยหัวกระเน่าเว้ยจะเอาอีกไหมขนมเนี่ยจะเอาขนมอีกก็นั่งอยู่ดีๆนั่งเฉยๆ นั่งดีๆอืมถ้าจะเอา ขนมนี่ก็อ้ายซื้อมาฝาก คันอ้ายมาบ้านยามใดเดี๋ยวรอ อ้ายมาบ้านยามใดนี่ก็ต้องมีขนมมาฝากกัน แล้วบัดนี้ อันสาวเนี่ย มันมันย่างหาบอน บอนสีส้มๆโดนแล้วเนี่ยหาโดนแล้วบอนก็บ่เห็นว่าบอนของนางน่ะจักอยู่ไส daddy น่ะโยนไปน่ะโยนบอนไปน่ะจักเอาไปไว้ไสน้องรอให้พี่เขากินด้วยเออเนี่ยคนละสองอันอ่าคนละสองอันโอเค ทีนี้แม่ก็จะดื่มทีแม่แล้วนะ อัน หาบ่เห็นหาบ่เห็นก็มาค้างงี้งี้เนี่ยเขารู้ว่ามันอยู่แถวนี้ล่ะมันคือสิตกลงไปในบ่อน้ำพี่อิงก็สิบ่ไปงมให้เขาดอก คราวที่แล้วนั่นไปล้างบ่อบัวนั่นก็เห็นอยู่อยู่ในอันบ่อน้ำนั่น ลูกหนึ่งอันบอนสีส้มๆเขาน่ะ บัดนี้ ก็ทรงคงสิตกไปอีกแล้วเนี่ยนางเด้มีหยังจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอ ไม่อิ่มเหรอเอาเดี๋ยวให้แม่ดื่มทีก่อนให้แม่ดื่มทีก่อนนะเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงก่อนนั่งรอก่อนเวทเวท อันบอกก็บ่ได้ยินดอกค่ะชิลีนะเพิ่น เพิ่นอันนั่นแล้ว เพิ่นในหูหนวกเพิ่นบ่ได้ยินดอก ให้แม่ ให้แม่นั่นก่อน หรือหนูจะกินอันนี้กับแม่ หนูจะกินของหวานกับแม่ไหมล่ะ เนี่ย มันโอเคแล้วมันกินได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวแม่ให้กิน อืม อืม แบบ อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สตรอเบอรี่หนูไม่กินเอาหนูเอาองุ่น เอาองุ่นก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ อืม เอาไหม เอา องุ่นใส่ครีม อ่ะ กิน เจ้านี่ถ้าองุ่นซื่อๆบ่ค่อยกิน สตรอเบอรี่ก็บ่ค่อยกิน จะกินแต่อันแครอท นางกินผัก นางมากินผัก เดี๋ยวให้แม่กินก่อน อย่ามาอุ้ย กินก่อนแม่จังใดเดี๋ยวเนี่ย อืม อืม ให้แม่กินก่อน อืม น้ำลายไหลน้ำบ่ อืม น้ำลายไหลน้ำเลยลูกกระต่าย อืม เดี๋ยวแม่ถามก่อน มอลลี่อยากกินไหม กินไหม มอลลี่จะกินไหม กิน อืม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง อืม เดี๋ยว อัน แม่ใส่แว่นตาจากน้อยกัน แม่มองบ่ใครเห็น ใส่แว่นตาจากน้อยกันเด้อ แม่มองบ่เห็นคันบ่ใส่แว่นน่ะ ตาไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย ตาพี่อิงตอนนี้ก็ได้ อายุห้าสิบกว่าแล้วมันก็เป็นไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะ สายตา อืม <laughs> อื้อซั่น <laughs> อื้อซั่นน่ะ อัน คันอันบ่ใส่แว่นก็มองบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวเนี้มองบ่ค่อยเห็นอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆนั่นเห็นอยู่จ้า แต่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่มองบ่ค่อยเห็น พร่าไปหมดแล้วตาพี่อิง อันสายตาไปแล้ว อืม เออ เย็นสบายอยู่เด้ล่ะเนี่ยนั่งอยู่นี่เนาะลูกเนาะ เย็นแท้ๆ อืม เดี๋ยวให้แม่กินอีกสักคำก่อนนะ อืม แซ่บ อืม จุดไปจุดจีบไว้ จะกินอีกไหม จะเอาขนมหรือจะเอาอันของแม่ ของแม่ไปวางไว้ตรงนู้นก่อน กินด้วยไม่ได้หรอก อืม อืม อร่อย บ่ได้ใส่น้ำ พี่อิงบ่ พี่อิงบ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่อันน้ำเชื่อม บ่ใส่น้ำหวาน พี่อิงใส่เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง อ่า น้ำผึ้งนะคะหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป แล้วก็ใส่ครีม แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปหน่อยนึง ให้มันมีความเย็นจักหน่อยนะพูดก็คืออืมอ่า เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะเป็นพวก อ่าเบอร์รี่อ่าสตรอเบอรี่เป็นราสเบอร์รี่เป็นแบล็คเบอร์รี่แล้วก็มีลูกองุ่นนำอัน คือเป็นอาหารว่างตอนเที่ยงว่าซั่นเถาะก่อนเป็นอาหารว่างตอนเที่ยงบัดนี้อีกจักหน่อยพี่อิงก็จะกินอาหารเย็นละ เพราะว่าตอนเนี้ยพี่อิงกำลัง พี่อิงกำลังเฮ็ดคอร์สอันอาหารที่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งกินกินให้เพื่อสุขภาพนะ กินเพื่อสุขภาพแล้วก็ให้วัยของเราวัยห้าสิบ up เนี่ยยังดูดีอยู่ไม่ไม่เหี่ยวย่นไม่อันอ่าผิวพรรณยังดูเต่งตึงอยู่จั่งซี้น่ะค่ะ พี่อิงก็เลย ทดลองเบิ่งเนาะพี่อิงก็ทดลองเบิ่งเอาหนูจะไปไหน หนูจะไปไหน จะไปไหนกัน ทิวจะไปไหน พี่อิงก็เลยทดลองเบิ่งบัดที่นี่ อันที่พี่อิงกินเนี่ยส่วนส่วนมากพี่อิงจะลด ลดพวกน้ำตาลเนาะพี่อิงบ่บ่จะบ่ค่อยกินน้ำตาลหลายก็เลยก็เลยมาใส่น้ำตาลของน้ำผึ้งเอาเนาะค่ะเนาะทดลองเบิ่งจ้ะทดลองเบิ่งอืมมันก็แซ่บอยู่เพราะว่าบางบางคนน่ะ อันอดความหวานบ่ได้เลิกเลิกหวานบ่ได้จั่งซี้นะเราก็เลยกินน้ำผึ้งแทน เอาเป็นน้ำผึ้งแทน อยากกินกับแม่ไหมนี่หึเดี๋ยวแม่จะให้กินคนละลูก อืมเดี๋ยว อ่ะ อ่ะ ให้กินคนละลูกลองดูสิ อืม แล้วอันนี้ก็ เป็นของที่ลี ทีนี้ก็หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ โอเคนะ โอเค แล้วจะเอาขนมลูกอีกไหมแล้วแม่ขอดื่มทีแม่ สักหน่อยนะ แม่ขอดื่มทีแม่อีกสักแก้ว เดี๋ยวก็จะไปดูว่า daddy เขาทำอะไรไว้ให้เรากินวันนี้มื้อนี้คุณจวดเฮ็ดอันเฮ็ดอ่าสเต็กสเต็ก kidney pie มื้อเนี่ยเพิ่นเฮ็ดสเต็ก kidney pie ไว้ไว้ไว้ให้กินว่าซั่นว่าพี่อิงก็บ่แน่ใจว่าพี่อิงสิกินนำเพิ่นดอก เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ย อ่า พี่อิงจะลดอัน กินได้อยู่ที่เป็นโปรตีน แต่สิบ่กินที่อันมีแป้ง ช่วงเย็นพี่อิงพี่อิงสิกิน อ่า โปรตีนกับผักเป็นหลัก ก็สิลดสิลดแป้งลงไปเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้น อ่าสิ่งที่พี่อิงกำลังเฮ็ดอยู่ก็คือ อ่าเรื่องของการกินยังไงกินให้เราแบบผอมลงกินให้ผอมน่ะพี่อิงกำลังจะทำอ่าทำเรื่องที่ว่ากินให้ผอมกินแบบไหนกินให้ผอมแล้วก็สุขภาพดีนะ กำลัง กำลังอีเฮ็ดกำลังอันเฮ็ดกับเจ้าของเบิ่งก่อนถ้ามันได้ดีนั่นพี่อิงก็สิเอามาบอกให้ทุกๆท่านลงในทาง YouTube นี่ล่ะค่ะให้ให้อันว่ากินแบบใดในแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะ อันวิธีกินกินกินจั่งใดจั่งซี้นะยามเช้ากินอันใดแหน่ตอนเที่ยงกินแบบใด ตอนเย็นกินจั่งใดมันได้ผลแล้วพี่อิงก็สิเอา มาลงให้อัน ในช่อง YouTube นี่ล่ะตอนนี้พี่อิงกำลังเอาเจ้าของเป็นหนูทดลองเบิ่งแต่ว่าได้ผลค่ะพี่อิงเฮ็ดมา ประมาณหกอาทิตย์แล้ว น้ำหนักพี่อิงลงไปเอาเอา you go you go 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 น้ำหนักพี่อิงลงไปอัน อัน ประมาณ อันน้องเขาสิมาตำกล้องพี่อิง อ่าน้ำหนักมันลดไปประมาณสี่กิโลครึ่งแล้วค่ะจากจากที่พี่อิงเฮ็ดมาเนี่ยเนาะ พี่อิงเฮ็ดมาประมาณอ่า หกหกอาทิตย์แล้วน้ำหนักก็ลดลงไป สี่กิโลครึ่งเพราะฉะนั้นพี่อิงก็สิบ่บ่อันอ่าบ่บ่อันบ่หยุดคือว่าจะทำไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ร่างกายของเราน่ะมันห้าสิบห้าสิบอัพแล้วเนี่ยบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้เราดูดีมีสุขภาพดีจั่งซี้นะพี่อิงก็เลยเอาเจ้าของเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทดลองแล้วก็กินแบบใดจั่งสิให้ อ่า น้ำหนักเราลดลง แล้วก็ ไม่เหี่ยวหน้าไม่เหี่ยวแล้วก็ผิวพรรณยังดูสดใสอยู่จั่งซี้นะวัยห้าสิบอัพเนี่ย เราก็เดี๋ยวเราจะทำมาเป็นเป็นคอร์สเป็นเป็นอันขั้นตอนให้เนาะค่ะเนาะพี่อิงจะ อ่ากำลังทดลองเพราะฉะนั้นมื้อนี้ อ่ามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่ากำลัง กำลังเฮ็ดอันคอร์สลดน้ำหนักโดยตัวเองเนี่ยใครๆก็ทำได้เนี่ยวัยห้าสิบอัพเนี่ยก็ผอมสวยได้จั่งซี้นะก็เลยก็เลยอยากอ่านทดลองเจ้าของแล้วก็สิเอา มาเฮ็ดเป็นเป็นสูตรผู้ใดอยากได้ก็เอาไปเฮ็ดไปทดลองใช้จั่งซี้นะ บัดนี้ก็มื้อนี้ก็มานั่งสำบายสำบาย อยู่ในสวนดื่มกาแฟดื่มชาไปกับน้องๆกับลูกๆนี่ล่ะเนี่ยความสุขของพี่อิงแล้วมื้อนี้ก็เลยได้รับอันโทรศัพท์จากลูกสาวว่า อ่าได้ที่เรียนต่อโทแล้วว่าซั่นก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจสำหรับพี่อิงกับครอบครัวอีกอันนึงเนาะค่ะเนาะก็เอามาฝาก อันน้องที่ลีไปไสล่ะลูก อันนางสาวนี่เขาฮักแม่เนี่ยรักแม่ไหมไหนรักแม่สิ รักแม่ รักกันไหนไหนไหนรักกันก่อนนี่มารักกันก่อน Give mommy kiss รักแม่ไหม มอลลี Give mommy kiss เนาะบ่มักบ่ฮักแล้วบ่มีขนมพี่น้องเอ้ยคันบ่ให้กินขนมก็บ่ฮักแล้วค่ะ คุณแม่นะอืมไม่ให้พี่มาใกล้ อืมอืมอืมที่ลี จะเอาอะไร หืม What do you want? What do you want? จะเอาขนม No ไม่รักแม่ รักแม่ก่อน รักแม่ยัง Give mommy kiss โอ้ยฮักแบบใดเนาะฮักแม่แบบใดเนาะ ฮักแบบใดเนาะค่ะเนาะจะเอาแต่ขนมเว้ย จะเอาแต่ขนมเนาะ ฮักกันแบบใดเนี่ย หืม มาหลอกกินแต่ขนมแม่นี่ละ ไม่รู้รักแบบไหนหรอกรักแม่รักยังไงไม่รู้ หืมรักแม่นอนกับแม่เนี่ย ทุกวันเนี่ยนะนอนกับแม่ทุกวันอ๋อรักแม่รักแม่รักแม่อ๋อโอเค จะรักขนมแม่นี่ละ นั่นเห็นไหมล่ะ Give mommy kiss. No, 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 no. Give mommy kiss. No, no. I love you, love you. โอ้ย จิงเมียนหักแหงเนาะ <laughs> Love you คักเนาะ นี่ละ ถ้าหลอกกินแต่ขนมกันนี่ละเพื่อนน่ะ เฮ้ย ไม่ได้ฮักกันจริง ๆ ดอกว่ามาหลอกกินขนมแม่ เนาะมาหลอกกินขนมแม่ อืม พี่พี่ไปไหนล่ะ เอาพี่อยู่นี่อ่ะ ไปหาหนู พี่ไปหาหนู หาแลนหาหนูหนูก็หลายหลายอยู่ในสวนพี่น้อง แต่บ่กล้า บ่กล้าเอาอัน ยาฆ่าหนูเบีย เพราะว่าหยังย้าน ย้านหมาเจ้าของไปอันไปคุยคุยคุยหานะ เพราะว่า อันที่ลีน่ะเคยคาบ เคยคาบหนู เคยคาบหนูไปวางอยู่ในโซฟาให้พ่อเพิ่นหลายเที่ยแล้วบัดทีนี้ อันตอนตอนเขายังอันสาวๆอยู่นะตอนที่เขายังบ่ทันได้อันยังอ่าอ่าจมูกเขายังดีๆอยู่นะสองสามปีนี่ก็คาบไปหลายตัวแล้วครับคาบไปวางไว้ <laughs> หม้องที่นั่งพ่อเขานั่นล่ะบัดนี้อัน พวกพี่อิงก็เลยบ่กล้าบ่กล้าอันเอ่อ เอาไอ้นั่น เอาอันยาฆ่าหนูมาวาง เพราะว่าย้านลูกเจ้าของน่ะไปคาบไปกิน เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่กล้านั่น อันที่ลีมันอีตำกล้องแม่เด้ล่ะลูก มันอีตำกล้องแม่ มา you จะขึ้นมาใช่ไหม you จะขึ้นมาไหม you จะขึ้นมาไหมมา you จะขึ้นมาก็ขึ้นมา อืม เนี่ยมันจะตำมันจะไปชนกล้อง เออนะนั่งลง sit down, please เออ sit down โอเค เอาเนี่ยละ อัน อืม อืม อ่ะ sit down โอเค ถ้าสั้นกะ อันคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่อิงกะ อืม นั่งอยู่ในบรรยากาศในสวนเย็นๆของพี่อิงลมเย็นเย็นเป็นตานอนเว็นค่ะ ว่าสิเอาสาดมาปูนอนเล่นจักหน่อยก่อนนะเนี่ย อากาศมันอันกำลังเย็นสบายสบายประมาณจาก อ่าบ่ายสามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงแลงแล้วเนี่ย อากาศเย็นสบายสบายพี่น้องจ๋า อ่าถ้าสั้นก็ฝากไว้นะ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 น้องฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคิดฮอดกันจ้า ท่านใดที่ติดตามพี่อิงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งคลิปสบายๆของพี่อิงแน่ บางครั้งก็เป็นอ่า อาจจะเป็นคลิปที่อันให้เรื่องความรู้สาระความรู้กันไปเนาะค่ะเนาะบางมื้อก็จะมีคลิปอ่าสบายๆสอดแทรกกันมานำแน่ค่ะก็คิดฮอดกันทุกผู้ทุกคนค่ะ อืม อ่าพี่อิงกำลังสิเฮ็ดอ่าคลิปอ่าที่เป็นอ่าเรื่องของการทำกล้วยไม้ออกมาให้พี่น้องอีกอยู่เด้อค่ะเด้ออันท่านใดที่ถามพี่อิงมาเกี่ยวกับ อ่าเรื่องกล้วยไม้ก็เดี๋ยวพี่อิงก็สิพยายามเฮ็ดออกมาเรื่อยๆจ้ะสำหรับคลิปนี้พี่อิงก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะพี่อิงกับอ่า Molly กับ Tilly ก็ฝากไว้แค่นี้จ้าเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้ามาพ้อกับพวกเขาใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ จ้ะโอเคเดี๋ยวแม่ปิดกล้องก่อนลูก นะแม่ปิดกล้องก่อนนะ กล้องก่อนนะ